โอเคนะคะ ก็โมชิโมชิสวัสดีครับเลยนะคะ ก็อยู่กับรายการใน Cat Gaming ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวาดหน้าอย่างที่เราสัญญากันไปแล้วนะนะ โอเค มาแล้วมาเปิด <laughs> เราก็มาเริ่มวาดกันเลยดีกว่า มา รู้สึกว่าพูดไป แปลกๆ
ฮะเซิร์ฟเหรอมันกำลังเข้า
แล้วก็อ่ะ วาดผมก่อนนะก่อนก่อนที่จะวาด ใบหน้าให้ ขอวาดขอบอกว่าให้ให้วาด ผมเอ้ยหน้าเอ้ยผมก่อนตรงฝั่งตรงนี้นะคะต้องวาดไปก่อน มันต้องวาดอย่างนี้ไปก่อน ตอนแรกมันก็ไม่สวยหรอก แต่พอหลังๆคอยดูแล้วกัน วิธีนี้มันก็พอใช้ได้อยู่ แล้วหลังจากที่เราทำแบบนี้นะคะ เราก็จะมา
หนึ่งหนึ่ง
เราก็จะมาวาดตาเลยนะคะ ชวาน
อะไรวะ แกมเยี่ยอะไรเงี้ย ว้า
วาดตาก็วาดไม่สวยเหมือนเดิม นะคะท่านผู้ชม โอเค โอเค ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรอย่าไปยุ่งไปสนนะคะ โอเค แล้วเราก็มาวาดตาตรงนี้ต่อ
อะไรวะมัน
วาดประมาณนี้อะนะ แล้วก็มาตรงนี้ต่อเลย วาดประมาณนี้ วาดประมาณนี้นะ วาดประมาณนี้เสร็จก็ มา ตรงนี้ต่อ
หนึ่ง
เอ่อ เอ่อโอเค เฮ้ยอะไรวะ โอเคนะคะ ก็เราก็วาดตรง มันคือจมูกอะ มันวาดไม่เป็นจมูก แล้วก็เลยวาดประมาณนี้ แล้วก็เราก็วาดปาก ปากเราก็วาดประมาณนี้นะ ประมาณนี้ เย่ มาประมาณนี้ โอเคนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ เออ เออ โอเคประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลยนะ โอเค วาดประมาณนี้นะ เอ่อวาดประมาณเสร็จแล้วป้าเราก็มาตรงครอบเราแป๊บ
โอ้ย หนึ่งหัวตัวอยู่
โอเคประมาณนี้วาดประมาณนี้นะคะผมก็วาดไม่สวยเหมือนเดิมนั่นแหละ หรือต้องเรียกว่าใช้เมาส์หนู มีคนหลายคนบอกว่าใช้เมาส์หนูแต่ว่าสวยนะเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ โอเคนะมาประมาณนี้ ผมเอนเดอร์แมนมันก็ความจริงมันยาวกว่านี้แต่ขี้เกียจทำให้มันยาวกว่า เพราะว่ามันขี้เกียจ <laughs> ใช้ได้ใช้เหตุผลได้แปลกมาก มาประมาณนี้เสร็จแล้วก็ หมวก Enderman เหรอ
เมื่อกี้ตกจริงเหรอ
มาประมาณนี้อ่ะ เออเอ้ยผิดละ นึงนะ ฮะ อ่ะอือหือ โอเคนะคะเราก็จะมาวาดกันต่อเลย พี่ตาหนูอัดคลิปลง YouTube อยู่นะ โอเคนะคะ โอเคเพราะว่าตอนนี้เสร็จแล้วปะแล้วก็วาดตานะตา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  เออมันเหมือน เหมือน Enderman มันไม่มีปากนะไม่มีเนาะ ช่างมันเหมือนดารามากกว่าเลยตอนนี้ โอเคนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะ เออยังไม่จบอีกยังไม่จบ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 
อืมอืม
แล้วก็มาวาดตรงนี้ต่อ โอเคนะคะ โอเคมาตรงนี้เสร็จแล้ว แล้วก็วาดคิ้ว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  โอเควาดประมาณนี้เสร็จแล้วค่ะแล้วเราก็จะมาเออ โอเคสอนลงตรงนี้นะคะ โอเควาดประมาณนี้ โอเคนะคะ แล้วเราก็ตาตาก็ประมาณแบบพี่พี่ไม้นะ ตาก็ประมาณพี่ไม้วาดวาดแบบพี่ไม้แต่มันไม่เหมือนนะ ไหนดูสิ มีคนสอนวาดแบบเนี้ย แต่ว่าตามันตาแล้วมันแบบวาดมันเหมือนพี่ไม้ โอเคแล้วเราก็วาดประมาณนี้ อ่ะนะ ก็ ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็มาลบตรงนี้ออกเลย ลบออกเลยนะคะ ก็อ่ะก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้วตัดลบอันนี้ออกเลยตรงไอ้สีแดงๆ ก็วาดได้ประมาณนี้แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนต่อนะ